เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะน้องเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทมีอะไรมาแบ่งเพื่อนๆคะ มีไอติมเหรอ แล้วเชอของเฌอเบ็ทอะไรอ่ะ ไปเรียกพี่ๆมากินไอติมเร็ว
Okay.
ไปเรียกพี่ๆมากินไอติมเร็ว ออมเล็ต ต้นน้ำต่างๆต่างๆหาแม่อูหน่อย สวัสดีค่ะ ต่างๆไปไหนมาคะ กินข้าวกับอะไรคะวันนี้ กินข้าวกับอะไรคะลูก อู้กินบะหมี่เหมือนออมเล็ตเลย เอาให้ให้ตังๆแบ่งครึ่งกับออมเล็ตนะ
Okay.
อ้าวออมเล็ตเฌอเบ็ทไม่เอาหมีเหรอเฌอเบ็ทซื้อหมีมาไม่ใช่เหรอ
อาหมี
เอาหมีอีกแล้วเหรอหมีอร่อยนะ
อ๋อ
มีพิซซ่า
อ้าวเอาหมีให้น้อง
แล้วก็มีผีเสื้อนะ
อ่าเอาผีเสื้อแบ่งกันคนละครึ่งนะ
Okay.
ขอหมีได้ไหมอ่ะ
อ่าแย่งเกิดเกิดอาการแย่งหมีนะคะ อ่า เด็กๆก็จะกินไอติมกันนะคะ
เดี๋ยวค่อยกิน
แล้วเฌอเบ็ทซื้อไอติมมาแบ่งใครบ้างอะคะลูก
แต่พี่จะจ้าคนเดียวเว้ย
เหรอ
เดี๋ยวพี่ตังๆก็ไปแบ่งออมเล็ตต่อเนาะ
อ่า แล้วอันนี้แบ่งอะใครบ้างอะพ่อเอ็ม
อันนี้หน่อยเป็ดบาบากับเฌอเบ็ท
เอา
มีใครอีกคนหนึ่งที่ต้องแบ่งอะพ่อเอ็ม
หักให้นี่ ออมเล็ตมากินไอติมเร็วน้องเฌอเบ็ทไม่แบ่งแต่เพื่อนแบ่ง
เห็นไหมดูต่างๆสิมีน้ำใจอุ้ยรักกันเห็นไหม โอ้เก่งจังเลยเห็นไหม
นี่หนูได้สามอาอยู่
อะไรต้องแบ่งพี่ต้นน้ำด้วยค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวแบ่งต้นน้ำไง
หนูกินให้หมดก่อนเถอะลูกแล้วเฟอร์บี้อยู่ไหนอะลูกต่างๆเรียกเฟอร์บี้หรือยังคะ
หนูเลือกแล้วแต่ไม่มีใคร
เหรอไม่มีใครตอบเหรอว้า อร่อยไหมคะออมเล็ต
โอเคแล้ว
นี่นะคะไอติมก็เป็นสิ่งก็ไอติมก็คือของโปรดของเด็กๆเลยนะคะ อ่าระวังหกนะลูก
จะแบ่งไว้ติม
เดี๋ยวเบ็ดเธอไปพัดทำให้เดี๋ยวหกลูกมา
อันนี้พ่อแบงค์กำลังแบ่งนะคะ
อ่า อ่าต้นน้ำให้ต้นน้ำด้วยเนาะอ่าโหน้องเฌอเบ็ทได้สองอันเลยอ่ะไปไปนั่งกินด้วยกันไป
แม่โอ้หนูมีอันนี้
ครับครับไปไปนั่งกินเร็ว
มามายืนตรงนี้แล้ว
ไปนั่งกินไอติมไปลูกไป
อ่ายืนกินตรงนี้ก่อนเร็วยืนกินก่อนเดี๋ยวเพื่อน
อ่ายืนก่อนเร็ว ต่างๆต่างๆต่างๆยืนยืนเรียงกับเพื่อนๆก่อนเฌอเบ็ทยืนเรียงกับต้นน้ำก่อนลูก อ่า อ่าชนชนกันเลยออมเล็ตชนกับต้นน้ำเฌอเบ็ทชนกับต้นน้ำ อ่า
อันเดียวพออันเดียว
โอเค มองกล้องด้วยมองกล้องมองกล้องเร็ว
ขอบ
หนึ่งสองสามโอเคกินได้เลย อร่อยไหมคะ ไอติมนะคะคนละครึ่งนะคะแบ่งครึ่งกันนะคะ
ไม่ได้คนละครึ่ง
มันคืออะไรอ่ะลูก ไม่ไม่ใช่คนละครึ่งแล้วเขาเรียกว่าอะไรคะ
ผีเสื้อ เด็กกินสอง
อ่า
เฌอเบ็ทชวนหนู
นี่นะคะน้องเฌอเบ็ทเขาหยิบมาให้เพื่อนๆเองนะไม่รู้ให้หยิบกี่แท่งนะคะ โอ้ทำไมเฌอเบ็ทกินคนเดียวเลยอ่ะลูก ทำไมกินคนเดียวเลยอะคะ
ขี้งก
โอ้ยพี่ออมเล็ตบอกว่าขี้งกทำไมว่าน้องแบบนี้อะคะ
ก็น้องขี้งกจริงๆ
ขี้งกเรื่องอะไรอ่ะลูก ไม่ขี้งกหรอก
เอ้ย
น้องเฌอเบ็ทเขาเป็นคนซื้อแล้วเธอต้นน้ำกินน้ำอะไรคะลูก
มันจมูก น้ำเอ่อ ชื่ออะไร ภาษาอังกฤษอ่ะ
เออชเวฟนะคะมะนาวนะคะ
เอ้ยจะเว็บมันอ่ะ
เกี่ย
มันบุก
กระป๋องนี้นะคะต้นน้ำกินมาทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะยังไม่หมดเลย
แช่ไว้ในตู้เย็น
เหรอทำไมหนูไม่กินให้หมดในวันเดียวกันน่ะลูกหืม
แม่ตุ่นบอกว่ากินนิดเดียวเดี๋ยวท้องเสีย
อ๋อเหรอโอเคเฌอเบ็ทรีบกินนะคะไม่งั้นมันละลายนะลูก
จะเป็นนะ ขอตาขอ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุก็ไปก่อนดีกว่าให้เด็กๆกินไอติมกันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายตังๆ เงี้บ๊ายบายค่ะลูก